คือว่าถ้าหากว่าเราเขียนบทละครเนี่ยถ้าจะให้มันสมจริงอะเราต้องมีใครสักคนหนึ่งที่มันแบบว่าเป็นเป็น เหมือนบุคลิกตัวอย่าง นะคะถ้าเป็นคนจริงๆตัวละครของเราเนี่ยมันจะสมจริง ต่อให้เขียนชื่อคนนี้มาเป็นตัวละคร มันก็ไม่เหมือนเพราะฉะนั้นใครที่คิดว่าตัวเองเป็น model character ของใครเนี่ย ขอให้เลิกคิดซะมันไม่ใช่หรอกค่ะขอบคุณค่ะ
เรียนว่าวันนี้เนี่ยเป็นมิติใหม่ของสังคมไทยนะคะที่เราร่วมกันไม่ว่าท่านจะเป็นใครก็ตามแต่ท่านได้มาปรากฏตัวณที่นี้และท่านได้บอกแล้วว่าวันนี้ท่านจะไม่รับสารที่ถูกสกัดกั้นนะคะและท่านกำลังมาแสดงพลังที่ดิฉันเรียกร้องอยู่ว่าดิฉันเหนื่อยเหลือเกินในฐานะประธานสภาวิชาชีพข่าววิทยุโทรทัศน์ไทยในอดีต ที่จะบอกแทนผู้บริโภคทั้งหลายว่าสิทธิของท่านมีอะไรและท่านได้มาแสดงพลังในวันนี้อย่าให้พลังของท่านเงียบหายไปเหมือนที่ผ่านๆมาไม่ว่าจะเรื่องกรณีใดๆทั้งสิ้นก็ตามขอบพระคุณค่ะ
ถ้าวันนี้ขนาดโลกที่เราเรียกว่าโลกของเรื่องแต่ง ยังถูก ละเมิดเสรีภาพได้ขนาดนี้ อย่าได้พึงหวัง เสรีภาพที่เราจะเข้าถึงข้อมูลข่าวสารที่แท้จริง เหตุการณ์ของวันนี้มันทำให้เหมือนเรื่องแมทริกซ์ ที่ทำให้กำลังงงว่า โลกจริงเรื่องจริงเรื่องไม่จริงมันอยู่ตรงไหนกันแน่ แล้วนั่นคือสภาวะที่สังคมไทยไม่ควรจะเผชิญ เพราะมัน มัน มันทำให้เราเดินหน้าต่อไปไม่ได้ เน้นถึงมองว่าตอนที่คุณสุภิญญาพูดหลายคนบอกเฮ้ยทำไมอาจารย์ เรื่องนี้มันดูเป็นเรื่องใหญ่เหลือเกินสำหรับอาจารย์ มันใหญ่เพราะว่ามันไม่ใช่เป็นเพราะมันเป็นเหนือเมฆ มันใหญ่เพราะว่าละครสักเรื่องหนึ่ง ที่มีคนพยายามจะสร้างสรรค์แล้วนำเสนออะไรสักอย่างหนึ่งแล้วก็มีผู้คนดูอยู่ไม่ได้น้อยแล้วประเด็นมันไม่ได้อยู่ตรงคนดูมากหรือดูน้อยด้วยแต่มีคนจำนวนหนึ่งที่กำลังดื่มด่ำแล้วก็ได้สนุกสนานอยู่กับกับสิ่งเหล่านี้แต่อยู่ๆก็มีคนกลุ่มหนึ่งที่สามารถที่จะมีอำนาจมาบอกว่าหยุดอย่าดูดูตอนจบไม่ได้นะคะทั้งๆที่เรารู้ว่าเรื่องมันเรื่องมันเขาทำจนเสร็จแล้ว ถ้าหากความรื่นรม ความบันเทิงยังถูกห้ามได้ขนาดนี้ จะไปคิดหวังพึ่งที่จะไปเอาข้อเท็จจริงและเรื่องจริงจากที่ไหนมันทำให้สังคมวันนี้เนี่ยงงกับว่าความจริงอยู่ที่ไหน สุดท้ายเลยสุดท้ายเลยเนี่ยเห็นด้วยกับคุณสุวรรณาเป็นอย่างยิ่งว่าเสรีภาพของเราเราต้องรักและเราต้องหวงแหน ทุกท่านมีเสรีภาพที่จะปฏิเสธอะไรที่เราอยากจะปฏิเสธ เรามีเสรีภาพที่จะเลือกอะไรอย่างที่เราอยากเลือก และเราก็มีเสรีภาพที่จะส่งเสริมและสนับสนุนอะไรที่เราอยากสนับสนุน แต่เราต้องไม่ทำด้วย คำพูด แต่เราต้องกระทำลงด้วยเรื่องของการกระทำ เราต้องใช้ทั้งสังคมเนี่ยยกระดับสิ่งที่อาจารย์นฤมีพูดถึงเรื่องงานบันเทิงที่มันมีคุณภาพมีรสนิยม และพลังตรงนั้นต่างหากที่มันยั่งยืนยิ่งกว่าการฝากเสรีภาพนี้ไว้อยู่ในมือของใครคนใดคนหนึ่งนะคะ ก็ฝากไว้ในแต่เพียงเท่านี้เนี่ยเชื่อว่าพลังเหล่านี้เราต้องต้องต้องทำงานต่อนะคะ ต้องสานงานต่อ ขอบคุณค่ะ
เนี่ยจริงๆละครเรื่องนี้มันโดนแบนไปหลายตอน มันมันไม่ใช่แค่แค่ตอนเดียวสิจริงๆแล้วมันตั้งสิบ สิบสามตอนใช่ไหมฮะ จริงๆก็มีสิบสามตอน ผมผมอยากดูตอนที่สิบสี่ คือตอนที่กสทชดูเทปแล้วแล้วบอกว่าอุ้ยออกได้นี่นะแล้วพอส่งกลับไปแล้วช่องสามก็ยังไม่ออก
คือช่องสามเป็นคนแบนเพราะฉะนั้นช่องสามก็ต้องเป็นคนรับผิดชอบในการจะชี้แจง เพราะว่าเขาบอกแบนเองเขาก็ต้องกล้ายืดอกจะรับ การที่ถ้าบอกว่าปรารถนาดีต่อสังคมแบนเรื่องนี้เพราะไม่อยากให้สังคมแตกแยกก็ต้องออกมายืดอกรับอธิบายว่ามันเป็นอะไร แต่ถ้ายิ่งหนีเนี่ยมันก็คงจะทำให้ยิ่งสังคมสงสัยนะคะ เพราะฉะนั้นข้อเสนอของดิฉันก็คิดว่าก็เดี๋ยวก็จะกลับไปเรียกร้องสำนักงานด้วย ให้เรียกเทปจากช่องสามแล้วก็เรียกเทปเรียกร้องช่องสามให้ส่งเทปมาให้ดูด้วยจะได้ยุติสักทีว่าตกลงมันจะเกี่ยวกับมาตราสามสิบเอ็ดขัดหรือไม่ขัด แล้วก็สังคมก็จะได้ค้างหายค้างคาใจนะคะ ก็ถ้าสุดท้ายท่านยังไม่ได้คำตอบอีกอย่าไปดุน้องเขาหรือคนที่คิดต่างอย่างท่านท่านไปที่กสทชค่ะไปกันเยอะๆเลยค่ะ